สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ ช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ก็เตรียมจัดส่งหางบิ๊กจิ๋ว88 นะครับ นี่ครับหางบิ๊กจิ๋ว88 ตอนนี้ก็ได้เติมน้ำมันเกียร์นะครับใส่เข้าเพิ่งครับ มันเกียร์ไงนะ นี่ครับ เพิ่งเติมเสร็จนะครับน้ำมันเกียร์ เบอร์ 90 นะครับ เบอร์ 90 กับ 140 นะครับ นี่ครับของเวนเนียนะครับเวนเนียอย่างดีครับ เตรียมส่งลูกค้านะครับ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับอำเภอเมือง บ้านเดือดนะครับค่ายบ้านเดือดค่ายทหารนะครับแถวๆนั้นนะครับ นี่นะครับ หางบิ๊กจิ๋วนะครับวงล้อจะอยู่ที่28 นิ้วนะครับ28 นิ้วเล็บล้อ ใบล้อนะครับ3 นิ้วนะครับใบ6ใบ3 นิ้วนะครับ ทั้งหมดประมาณ16 ใบนะครับตัวนี้ ก็เป็นเตะลูกเตะบนนะครับเตะบนมาจากโรงงานนะครับตัวนี้เตะบน ก็3 เกียร์นะครับ นี่ตัวนี้3 เกียร์2 เกียร์เดินหน้านะครับ2 เกียร์เดินหน้า1 เกียร์ถอยหลังนะครับ เติมเรียบร้อยนะครับน้ำมันเกียร์หัวแดงหางขาวนะครับผม ราคาก็ 35,500 นะครับ 35,500 นะครับนี่ รวมส่งให้ลูกค้านะครับรวมจัดส่งให้ลูกค้าอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ นี่ครับรถ เตรียมเอาขึ้นรถไปส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ลูกค้าบอกว่า ยังไม่รับนะครับรับพรุ่งนี้ ลูกค้าถือสิวันบอกว่าวันสินดับนะครับ ก็เลย อยากให้ไปส่งพรุ่งนี้นะครับ ส่งแต่เช้าเลยครับนี่ วันนี้ก็เตรียมเอาขึ้นรถไปรอก่อนนะครับ ขุบตีดินก็มีนะครับขุบ หน้ากว้าง2 เมตรหน้ากว้าง1 เมตร 50หน้ากว้าง1.60 เมตรนะครับ มีทั้งแบบลูกปืนแบบทั้งบูทนะครับ มีครบนะครับผม หางตานกก็มีนะครับ NT16 นะครับก็มี วงล้อ 32 นิ้วนะครับ32 นิ้วใบล้อ6 นิ้วนะครับ16 ใบนะครับ ถ้า141ก็วงล้อ30ใบ5นะครับ นี่ครับ ล้อเล็กก็มีนะครับ ล้อเล็กก็วงล้อ28 นิ้ว ใบ6นะครับใบล้อใบ6ขนาด6 นิ้ว ใบขนาด5 นิ้วนะครับ16 ใบนะครับผม มีหลายนะครับมีเยอะครับ สีส้มก็มีครับวงล้อ สีส้มสีเขียวนะครับล้อเล็ก นี่ครับเตรียมเอาขึ้นไปส่งพรุ่งนี้นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 081-120-6955 ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ